แรกเลยนะเปิดตลาดวันนี้ นี่ครับร้านพี่ยัน อันนี้เงาะก็สดๆเลยครับวันแรก สวัสดีครับพ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาถึงตลาดนะครับ เหมือนเป็นวันแรกเลยนะครับวันแรก พอหยุดสงกรานต์ไปตลาดปิดไป สี่วันนะครับสี่วัน วันนี้ก็มาถึงตลาดแล้วครับ ครับวันนี้ เดินมาทางข้างตลาดนะครับ มาข้าง ร้านพี่ยันนี่แหละครับ
มาแล้วหมอนทอง
อ๋อหมอนทองมาแล้วนะครับ โอ้สวยมาก พี่ก็บอกหมอนทองมาแล้ววันแรกเลยนะเปิดตลาดวันนี้ นี่ครับร้านพี่ยัน อันนี้เงาะก็ สดๆเลยครับวันแรก เพราะว่ามี เอฟ ซี บอกว่า มาถ่ายทุเรียนให้ดู หน่อย รีวิวให้หน่อยรีวิวทุเรียนให้หน่อย ครับบอก วันนี้เป็นหมอนทองนะครับเพิ่งมาวันแรกเลยใช่ไหมครับพี่
เพิ่งมาวันแรกจ้า
อ่าวันแรกเลยพี่เขาบอก
ดูเม็ดดูเม็ดดูดูเนี่ย
ดูเม็ดสวยมากเลยครับ นี่โอ้อันนี้น่าจะ กรอบ หวานๆนะครับ อันนี้อันนี้จากไหนครับพี่
ระยองจ้า
โอ้จากระยองนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองระยองนะครับหน้าตลาด อันนี้ พี่ยันมา เปิดร้าน วันแรกเลยนะครับ หลังจากตลาดปิดไป สี่วัน มาแวะอุดหนุนได้นะครับร้านพี่ยันนะครับ ข้างหน้าสุดเลย มีเจ้าเดียวครับทุเรียน น่ากินมาก ต้องลองต้องลองโลละร้อยสี่สิบ จากระยองนะครับ อุดหนุนได้นะครับ พี่เขาก็ทำปอกใหม่ๆตลาดนัดครบวงจรแล้วนะครับ อันนี้ยังสุกหมดหรือยังครับพี่ นี่น่าจะ สุกหมดแล้ว นะครับ มาได้นะครับตลาดครบวงจร เดินเข้าไปในตลาด ยังไม่มีใครมานะครับ มีมีพระจิตพระจิต พระจิตผลไม้ มาแล้วเปิดตลาด ร้านยายเปิดแล้วนะครับสวัสดีครับ
ร้านยายเปิดแล้วค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ปีใหม่ครับโชคดีมีชัย
โอ้ ขอบคุณครับ สาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรง
ครับ
หายเจ็บหายจน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ออกจากบ้านนะคะ
อ๋อไม่ได้ไปไหนเลยนอนนอนอยู่บ้านอย่างเดียวครับ สงกรานต์นี่ป้าจิตก็มาแล้วนะครับ
ปีนี้จัดเต็มค่ะ เล่นที่หลวงทางเลย
ที่ไหนเป็นเที่ยวไหนกันครับ
ยายไปไหว้พระ แล้วก็ไปธุระต่างจังหวัดนิดหน่อยค่ะ
โอ้โห
แต่ว่า
เข้าหาแม่โมไม่ได้เลยปีเนี้ย
ครับ
เข้าไม่ได้เลยค่ะ
เข้าหาแม่โมไม่ได้เลย
อ๋อ เข้าหาแม่โมไม่ได้เลย
ย่าโมบอกว่าอย่าเข้ามานะเดี๋ยวเปียก
เอ่อ ยายบอกว่าไปไปหาย่าโมไม่ไม่ไม่ถึงเลยนะครับปีนี้คนเยอะมาก
ไม่ได้เลยก็ปิดซอยเล่นกันเลยอ่ะ
เขาเล่นทั้งคืนเลยใช่ไหมครับยาย
โอ้เขาปิด
ปิด ปิดถนนเล่นเลยค่ะ
อ่า ปิดถนนเล่นเลยนะครับ
ปิดถนนเล่นเลย
ปิดเลยต่างจังหวัดปีนี้โห
โอ
ชล้บุรีก็ไม่น้อยหน้า
ครับ
เล่นทุกที่ปีนี้จากที่ไม่ได้เล่นมาสามปีเนาะ
อ่า
เล่นกันเต็มที่ อันนี้เด็กตลาดค่ะ
เล่นกันอย่างโอ้โห
เด็กเฝ้าตลาด
เด็กเฝ้าตลาดค่ะ
มาเรียกมาเรียกหา
มาเรียกหา
อันนี้ท่านประธานมาแล้วประธานมาเร็วยังเลยประธาน มาล้างถังเหรอ โอ้นี่ยาย ยายยังรอไข่
ไข่หมดค่ะ
ไข่หมดเกลี้ยงแผงนะครับ เพราะว่า
ต้องเป็นไว้
ไม่ตุนครับ เป็นของใหม่วันนี้เป็นของใหม่ทุกอย่างนะครับ
ของใหม่มาค่ะ
นี่ครับ มาถึงตลาดแล้ว มาถึงร้าน
พี่พงษ์เป็นไงบ้างหายยัง
ก็ยังยังก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ ครับ นี่ครับ ร้านเรามาถึงแล้ว เรียบร้อย
ไงโอ้ยเคยสักอยู่ไหนเนาะ
ยังไม่มีใครมานะครับ นี่บรรยากาศตลาดครับ หลังจากหยุดสงกรานต์ไป สี่วันนะครับ สี่วัน วันนี้เป็นวันแรกเหมือนเปิดตลาดวันแรกเลยนะครับ ชาวตลาดแล้วก็มา ได้เป็นผลไม้ครับ ก็ อยากถ่ายแบบว่าให้ดูช่วงเปิดตลาด วันแรกหลังหยุดสงกรานต์นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยครับ สวัสดีครับ